สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการ layer น้ำหอมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการ layer น้ำหอม เราจะมาเริ่มก่อนว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมตัวก่อนการ layer น้ำหอมก็คือการเตรียมกลิ่นในการ ไป layer นั่นคือการ pairing การ pairing กลิ่นเนี่ย อันนี้แล้วแต่ sense แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนเลย จะเอากลิ่นที่เหมือนกัน อย่างเช่น กลิ่นดอกไม้ที่มันใกล้เคียงกันสองกลิ่นมาฉีดด้วยกันก็ได้ หรือกลิ่นหนักๆ อย่างเช่นหนังเหมือนกันแต่คนละโทนมาฉีดด้วยกันก็ได้อีก ถ้าคุณชอบ อันนี้ต้องเน้นตรงนี้ แล้วก็ สิ่งที่จะทำให้เกิด combination ใหม่ก็คือการนำเอา กลิ่นที่โทนต่างกัน อย่างเช่นกลิ่นหนังกับกลิ่นดอกไม้มาฉีด ด้วยกัน มา pairing กันก่อนแล้วค่อยมา layer นะครับ วิธี test ง่ายๆว่ากลิ่นนั้นมันจะทำให้คุณชอบไม่ชอบก็คือ ถ้าคุณยังไม่อยากจะเปลืองโดยการฉีดสเปรย์ก่อน คุณก็มาดมก่อน อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือการเอาสองกลิ่นมา ดมด้วยกัน ถ้ากลิ่นสองกลิ่นนี้ ดมพร้อมๆกันแล้วมัน น่าจะ work ก็แค่ฉีดลงบนตัวด้วยการ layering นั่นเอง การ layer ที่แบบง่ายที่สุด ก็คือการ วิธีแรกครับ การฉีด ด้านซ้ายและขวา คนละกลิ่น การฉีดด้านซ้ายด้านขวาคนละกลิ่นก็คือสมมติเรามีกลิ่นนี้ กับกลิ่นนี้ นะครับสองกลิ่น ด้วยกัน คุณฉีด ด้านซ้ายและกลิ่นนี้ทั้งหมดเลย ที่ข้อมือข้อพับ ซอกคอแล้วก็หลังใบหู นี่คือจุดที่ชีพจรที่จะให้ฉีด แล้วก็ฉีดอีกกลิ่นหนึ่งด้านขวาด้วยกลิ่นหนึ่ง ข้อมือข้อพับแล้วก็ ซอกคอหลังใบหูเหมือนเดิม สองกลิ่นนี้ด้วยคนละกลิ่นกัน มันจะไม่ใช่แบบว่าคนด้านซ้ายได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งคนด้านขวาได้กลิ่นกลิ่นหนึ่งไม่ใช่ครับเพราะน้ำหอมมันจะมีระยะการทำงานของมันประมาณหนึ่งกลิ่นบางกลิ่นมันทำงานได้เมตรครึ่งกลิ่นบางกลิ่นมันทำงานได้ ครึ่งเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันจะอยู่ในรัศมีของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น สองกลิ่นเมื่อรวมกันมันก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราอะครับได้กลิ่นไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็คือ วิธีแรกซึ่งน่าจะใช้ง่ายที่สุดและเข้าใจง่ายที่สุด วิธีที่2ยากมาหน่อย หลังจากที่เรา pairing มาแล้ว วิธีการ layer ของมันก็คือ คุณฉีดที่ ฉีดที่ข้อมือซ้ายด้วยกลิ่น A ฉีดที่ข้อมือขวาด้วยกลิ่น B ฉีดที่ข้อพับซ้ายด้วยกลิ่น B ฉีดที่ข้อพับขวาด้วยกลิ่น A แล้วก็สลับไป อันนี้ A B อันนี้ก็ต้องเป็น A ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น B B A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  เพราะฉะนั้นสองข้างเนี่ยมันก็จะฉีดสลับสลับกันอยู่ ทีนี้มันดีไหม ก็ดี แต่ว่าตอนฉีดคุณจะสับสน เพราะมันสับสนได้ง่ายมากครับ วิธีนี้สองวิธีนี้เป็นการฉีดแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่รู้ว่ากลิ่นต่อกลิ่นมันเข้ากันมันทำงานพร้อมกันได้ก็พอแล้ว แต่วิธีสุดท้าย วิธีที่ 3 ที่จะฉีดแล้วทำให้เกิด combination ใหม่ จะเป็นวิธีที่ยากที่สุดและเปลืองที่สุด แต่ผมสังเกตว่าชื่ออะไรนะ Jo Malone ชอบใช้แบบนี้ ก็คือแบรนด์ Jo Malone ชอบแบบว่าให้ลูกค้าฉีดไปที่ชีพจรแหละ แล้วก็ฉีดอีกกลิ่นหนึ่งทับกัน วิธีการฉีดทับกันเนี่ยมันเปลืองเพราะว่าทุกจุดของคุณต้องฉีด2กลิ่น จากน้ำหอมขวดละ1,000 3,000 จากการที่มันจะประหยัดได้ครึ่งๆ มันจะอาจจะต้องกลายเป็นบวกผสมกันไปว่า กลิ่นนี้มันจะกลายเป็นกลิ่น 5,000 ไปเลย แต่มันจะเป็นกลิ่น 5,000 ที่หอมหรือไม่หอมนี่ก็แล้วแต่คน pairing เพราะแต่ผมเชื่อว่าบางคนที่ทำการ pairing ไม่ได้ทำการ pairing ด้วยกลิ่นที่มัน1,000กับ5,000กับ3,000 ทุกกลิ่น บางคนเอากลิ่น 5,000 5,000 มารวมกันมันก็คือการใช้ฉีดน้ำหอมกลิ่นเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการ pairing ก็ลอง test ให้ดีๆว่าตรงใจคุณหรือยัง วิธีนี้ควรจะต้อง test ก่อนหนึ่งรอบ ส่วนวิธีการ layer แบบที่3เนี่ยครับ คุณต้องดมกลิ่นก่อนว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นที่หนักกว่า กลิ่นที่หนักโน้ตที่หนักก็จะมีพวกไม้ หนัง มัสบางตัว มัสบางตัวแรงมากก็ฉีดที่ผิวไปก่อนได้เลย กับอีกกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นที่เบาบางกว่า นั่นก็คือกลิ่นที่มันมีโมเลกุลที่เป็นดอกไม้ หรือว่าเป็นโมเลกุลที่เป็นธรรมชาติมากกว่า กลิ่นละมุนกว่าคุณฉีดทีหลัง อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ เป็นแบรนด์ที่คุณทุกคนรู้จักก็คือผมฉีดกลิ่นแนว Ombre Leather ลงมาที่จุดที่ชีพจรก่อนโดยตรงที่ผิวหนัง แล้วผมก็ค่อยฉีดเจ้าตัว Jo Malone อย่างเช่น Jo Malone Woodside Sea Salt ทับไป มันก็จะได้กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งขึ้นมา อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือการฉีดทับและคุณต้องฉีดทับในทุกๆจุดก็คือฉีดตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ นี่คือการ layer ที่ ต้องเปลืองมากแล้วก็ต้องรวยมาก ซึ่งจริงๆแล้ว การ layer มันจะมีประโยชน์ต่อเมื่อ คุณเบื่อกลิ่นเก่ามากๆแล้วคุณไม่อยากฉีดกลิ่นเดิมอีกแล้วพอคุณไม่อยากฉีดกลิ่นเดิมมันก็ทำให้คุณ ไม่ได้ใช้น้ำหอมอันนั้นอย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการ layer แบบนี้ มันทำให้คุณเหมือนเป็นการ reuse น้ำหอมที่ มีคุณภาพ เป็นการคุณก็ทำหน้าที่เป็นคนผสมน้ำหอมซะเองอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่าจะดีสำหรับจุดๆนั้นมากกว่าเพราะว่าคนที่มีน้ำหอมตัวเองอยู่แล้วที่ชอบอยู่แล้ว การเอาไปเสี่ยงผสม layer กับกลิ่นอื่นมันก็ ทำให้ มันก็อาจจะได้อีก look หนึ่งนานที่ฉีดทีได้แต่ว่าฉีดประจำผมว่ามันเปลืองคุณแน่ๆคุณน่าจะ ไม่ต้องการจะใช้การ layer ที่ สิ้นเปลืองขนาดนั้นถ้าคุณมีน้ำหอมกลิ่นที่ชอบอยู่แล้วนะถ้าคุณ รู้สึกว่าที่ซื้อมาใช้ไม่คุ้มเลยลอง layer ดูครับคุณอาจจะได้กลิ่นที่ถูกใจ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อกลิ่นใหม่ ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อกลิ่นใหม่อันเนี้ยผมว่าเชียร์ นี่แหละครับ3วิธีที่จะฉีด layer กลิ่นให้มัน ทำให้คุณได้น้ำหอมใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็รบกวน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเรื่องดราม่าวันนี้ พูดให้ฟังเฉยๆก่อนหน้านี้ คือคลิปเนี้ยที่เกี่ยวกับการ layer on ไปแล้วนะ แต่ว่า พอลง YouTube แล้วเสียงมันเปลี่ยน จากตอนที่ฟังผ่านคอมพิวเตอร์มากๆเลย และเสียงมันพังมากเราก็เลยลบทิ้งแล้วก็มาอัดใหม่ให้ทุกคนได้ฟังกันในคลิปนี้ ถ้าใครสงสารก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับและจะมีถ้ามีอะไรดีจะมาแนะนำให้ฟังใหม่นะครับตอนวันนี้สวัสดีครับ